วันนี้ครับผมอยู่ที่ Basic Life Support Training Center มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา เพื่อเรียนรู้การให้ความช่วยเหลือชีวิตเบื้องต้นครับ เข้ามาในศูนย์ครับก็จะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่ แล้วก็จะมีสื่อการเรียนการสอนในลักษณะที่เป็นวิดีโอครับ เราจะได้เรียนรู้วิธีในการกดหน้าอกว่าลึกขนาดไหน และเร็วขนาดไหนถึงจะเพียงพอครับ จากนั้นก็มาฝึกกับหุ่นครูแอนครับ โดยสมมติว่าครูแอนเป็นผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ อันดับแรกก็ต้องเช็คก่อนว่าครูแอนมีสติและหายใจอยู่หรือเปล่า เมื่อพบว่าครูแอนไม่หายใจแล้ว ทีนี้ก็ต้องมีการกดหน้าอกอย่างถูกต้องครับ ซึ่งแน่นอนความลึกและความเร็วต้องเหมาะสม โดยสามารถดูได้จากจอมอนิเตอร์ที่เชื่อมต่ออยู่กับครูแอน เราก็จะเห็นว่าเรากดได้ลึกและเร็วเพียงพออย่างที่เรียนมาในวิดีโอหรือเปล่า เมื่อครบ 2 นาทีก็จะได้ผลคะแนนออกมานะครับ ผมได้ตั้ง 99 คะแนนน่ะ โดยที่จังหวะการกดและการผ่อนนั้นผมทำได้ 100% เต็ม ความเร็วอยู่ที่ 102 ครั้งต่อนาทีครับ โดยที่ไม่มีช่วงสะดุดหรือหยุดพักเลยครับ ตัวโปรแกรมแนะนำให้ผมเพิ่มความเร็วจาก 102 ให้ใกล้สักประมาณ 120 ครั้งต่อนาที เพื่อที่จะเพิ่มคะแนนให้เต็ม100ครับ นอกจากจะแข่งกับตัวเองแล้วเรายังสามารถจะแข่งกับเพื่อนๆได้อีกนะฮะ ถ้าเรากดได้แรงและเร็วเพียงพอ รถพยาบาลที่อยู่บนจอนั้นก็จะวิ่งเข้าสู่เส้นชัยได้เร็วกว่าเพื่อนครับ รถของผมเนี่ยสีชมพู ดูซิว่าจะเข้าเส้นชัยก่อนหรือเปล่า แน่นอนที่สุด ผมเป็นผู้ชนะ เย้
หลังจากที่ได้ลองทดสอบเรื่องของการกดหน้าอกหรือว่าทำ CPR นะครับ ก็เพราะว่าเฮ้ยมันไม่ได้ยากหรอกเพียงแต่มันต้องอาศัยได้ลงมือทำแล้วก็มี muscle memory เนาะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆกองกิจการนักศึกษานะครับ ที่ชวนลงมาแล้วก็ขอบคุณคุณแอนด้วยนะที่ทำให้การได้ทดลองในวันนี้มันเกิดขึ้นได้สำหรับน้องๆ หรือว่าใครที่สนใจอยากที่จะลองมาทำบ้างนะครับ ก็ติดต่อที่กองกิจการนักศึกษาเนาะใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงไม่เกิน 1 ชั่วโมง แล้วมันจะติดตัวไปกับเรา สามารถที่จะเป็นประโยชน์ทั้งสำหรับตัวเราเองสำหรับคนที่อยู่รอบข้าง ทั้งรู้จักและไม่รู้จักนะ ใช้เวลาเพียงนิดเดียว ไม่ยากไม่ยากรับรอง เราเจอกันนะ